The Loyal Pin Merchandise
Box Set พิลามิส X ปิ่นภักดิ์จำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พิลามิส Official
สวัสดีเจ้า เพิ่งมาที่นี่หรือ ไม่เคยเห็นหน้า งามนัก เจ้าชื่ออะไร เดี๋ยวสิ เจ้าเป็นนางรำที่ใดหรือ สนใจมารำที่คุ้มเราคืนนี้หรือไม่ เท่าไหร่เราก็จ่าย
ไม่ค่ะ
ทำไมเล่า เราบอกแล้วไงว่าเราจ่ายได้
ปล่อยนะคะ ปล่อยค่ะ ปล่อยค่ะ
มีอะไรกันหรือเจ้า
มีอะไรหรือคุณปิ่น
คุณปิ่น
นี่คุณหญิงปิ่น หลานสาวท่านหญิงปัทมิกา ส่วนนี้ท่านหญิงอนิลพัฒน์
ไม่มีอันใดหรอกค่ะ เพียงแต่ท่านผู้นี้นึกว่าหญิงเป็นนางรำ เลยตั้งใจจะมาเกี้ยวหญิงนะคะ
ไม่ใช่นะคะ พี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันมากกว่า
หรือคะ
ที่ต้องกลับพอดี เช่นนั้น พี่ขอตัวนะ
พี่ว่าเรื่องนี้ต้องเรียนผู้ใหญ่นะเจ้า จะปล่อยผ่านไปเฉยๆไม่ได้
จริงเจ้าค่ะ ปล่อยไม่ได้นะเจ้าคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หญิงไม่อยากให้เป็นเรื่อง เดี๋ยวคุ้มคุณเอื้องจะผิดใจกับคุ้มเจ้าเมืองรามเสียเปล่า
แน่ใจนะคะคุณปิ่น
ๆค่ะ เป็นห่วงก็แต่คุณเอื้องมากกว่า ที่ต้องมาเจอว่าที่คู่หมั้นเช่นนี้
หญิงปิ่นมาแล้วหรือ อากำลังรอหญิงปิ่นอยู่พอดี
ท่านอามีอะไรหรือเปล่าคะ
อาจะไปค้างคืนที่คุ้มของพระสหาย อยากให้หญิงปิ่นไปเป็นเพื่อนอาน่ะ
ท่านอาจะให้หญิงไปด้วยหรือคะ
หญิงปิ่นติดธุระอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
นอนไม่หลับหรือเจ้าน้อง
คุณเอื้องมีอะไรหรือคะ
เมื่อเช้าพี่ได้ยินเจ้าน้องตรัสว่าไม่อยากนอนคนเดียว พี่เห็นคุณปิ่นไม่อยู่ เลยกลัวว่าเจ้าน้องจะนอนไม่ได้
ค่ะ
ให้พี่นอนเป็นเพื่อนไหมเจ้า
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเปียนอนเป็นเพื่อน ขอบคุณคุณเอื้องมากนะคะ
เจ้าน้องมีเรื่องอันใดไม่พอใจพี่หรือไม่คะ
เหตุใดคุณเอื้องถึงคิดเช่นนั้นหรอคะ
พี่เพียงแต่อดคิดไม่ได้ว่า เจ้าน้องนั้นพยายามหลบหน้าพี่ ตั้งแต่เมื่อครั้งที่หัวหิน ใช่หรือไม่คะ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะคุณเอื้อง หญิงเพียงมีกิจกรรมให้เล่นให้ทำมากมายไปหมด
อย่างไรเสีย ก็เรียกว่าหลบหน้าอยู่ดี หรือพี่แสดงออกชัดเจนเกินไปหรือคะ
แสดงออกเรื่องอันใดหรือคะ
เรื่องที่พี่ลุ่มหลงในตัวเจ้าน้องนัก พี่ทราบ ทราบว่ามันชัดเจนนัก แต่ก็มิอาจหักห้ามกริยาไว้ได้มากนักดอก ด้วยความรู้สึกที่พี่มีต่อเจ้าน้องนั้นช่างมากมายนัก จนมิอาจเก็บกั้นไว้ได้ พี่ขอโทษนะเจ้า
เจ้าเอื้องเจ้าคะ เจ้าเมืองรามมาหาเจ้าค่ะ
เหตุใดถึงเป็นแม่เปียมาบอกฉัน บ่าวไพร่ในคุ้มหายไปไหนกันหมดหรือ จึงต้องไหว้วานแขกบ้านแขกเมืองเช่นนี้
โอ๊ย มีได้เจ้าค่ะ บ่าวเพียงแต่บังเอิญอยู่ที่ประตูคุ้มพอดี ตอนที่เจ้าเมืองรามมาถึงนะเจ้าค่ะ
อย่างนั้นหรือ
เจ้าค่ะ
ตองนวล ไปเชิญเจ้าเมืองรามเข้ามาที เดี๋ยวฉันตามไป
เจ้า เจ้าเอื้อง
แม่เปีย
เจ้าคะ
ว่างหรือไม่เล่า ไปเป็นเพื่อนฉันทีสิจ๊ะ
จะดีหรือเจ้าคะ เจ้าเมืองรามอาจจะประสงค์อยากพบปะพูดคุยกับเจ้าเอื้องเพียงลำพังนะเจ้าค่ะ
ไปด้วยกันเถิด ฉันไม่อยากไปคนเดียว เมื่อวานแม่เปียก็เห็นแล้วนี่ ว่าเจ้าเมืองรามเป็นเช่นไร
เจ้าค่ะ นี่เจ้าเมืองรามคงจะร้อนตัวเรื่องเมื่อวาน เลยอยากมาลองดูเชิงเจ้าเอื้องนะเจ้าคะ
ชามะลิเจ้า
อืม ชามะลิแก้วนี้ช่างหอมและรสดีเหลือเกินค่ะ
ท่านน้าอาลิสา ให้ท่านชายอนันตวุฒินำมาฝากท่านแม่เจ้า
อ๋อ พี่เพิ่งทราบเมื่อไม่นานนี้เอง ว่าท่านอาดารารายมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับราชสกุลใหญ่อย่างเสวตวาริศด้วย เท่าที่เห็นเมื่อวาน ท่านหญิงงามราวเทพปั้น
เจ้า งามนัก
แต่ก็ยังงามไม่สู้น้องหญิง
ไม่ดอกเจ้า เจ้าจ้อย
เจ้าจ้อย
ชื่อเจ้าเมืองรามน่ะ เจ้าจ้อยปากหวานเช่นนี้ ตอนอยู่เมืองนอก สาวตะวันตกคงพากันหลงคารมเจ้าจ้อยกันมากนัก
ไม่เลย พี่หาได้ชมใคร ในสายตาพี่ น้องหญิงงามกว่าสาวตะวันตกมากนัก สาวตะวันตกพวกนั้นล้วนแต่หยาบกระด้าง มิได้อ่อนโยนอ่อนหวานอย่างสาวล้านนาเช่นน้องหญิงดอกค่ะ
เฮ้ย
เจ้าจ้อยจะกลับมาอยู่ที่นี่ถาวรแล้วหรือไม่เจ้า หรือยังมีแผนศึกษาต่อที่ต่างประเทศอยู่
พี่กลับมาอยู่ถาวรแล้วค่ะ จากนี้ไปพี่จะไม่หนีจากแพร่ไปไหนอีก
แล้วเจ้าจ้อยจะทำงานด้านกฎหมายตามที่ศึกษามาหรือไม่เจ้า
ใช่ค่ะ พี่ว่าจะรับราชการ ตอนนี้ท่านพ่อก็มองมองให้อยู่
เจ้า
แล้วนี่น้องหญิงพร้อมจะออกเรือนเมื่อไหร่หรือคะ
น่าจะอีกนานเลยเจ้า หญิงยังไม่พร้อมเลยสักนิด
เช่นนั้นไม่เป็นไรค่ะ พี่รอน้องหญิงได้เสมอ
ยังไงเจอกันคืนนี้นะเจ้า เจ้าแม่ตั้งใจจัดงานนี้เพื่อเจ้าจ้อยโดยเฉพาะ ส่วนหญิงขอตัวไปเตรียมงานต่อก่อนนะเจ้า
รับชาเพิ่มไหมเจ้าคะเจ้าจ้อย เจ้าเมืองรามขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะ
คุณอ้น เดี๋ยวก่อน รอเราก่อน ที่เดินหนี เพราะไม่อยากคุยกับเรา ยังโกรธเราเรื่องนั้นอยู่ใช่หรือไม่
เปล่านะเพคะ อ้นเข้าใจท่านหญิง หากอ้นทำให้ท่านหญิงอึดอัด ต้องขอประทานอภัยด้วยนะเพคะ
ความจริง เรื่องนั้นเราเองก็ขอโทษคุณอ้นเช่นกัน ที่ไม่สามารถรับความปรารถนาดี ที่คุณอ้นให้เราได้
ท่านหญิงไม่ผิดเลยเพคะ อ้นต่างหากที่ไม่เจียมตัว แต่ท่านหญิงไม่ต้องห่วงนะเพคะ อ้นกำลังพยายามตัดใจจากท่านหญิงแล้ว
เช่นนั้น ขอให้คุณอ้นรู้ไว้ว่า แม้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณอ้นก็ยังเป็นสหายที่ดีของเราเสมอ
เพคะ ส่วนเรื่องท่านหญิงกับคุณปิ่น ขอให้อย่าได้กังวล อ้นจะช่วยท่านหญิงเก็บเป็นความลับเองเพคะ
ขอบคุณนะคะ คุณปิ่น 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 คุณปิ่นอย่าเข้าใจนินผิดนะคะ คุณปิ่น อนินกับคุณอ้น เพียงจับมือกันในฐานะเพื่อนเฉยๆ
ค่ะ
คุณปิ่นงอน
หญิงไม่ได้งอนค่ะ หญิงได้ยินอนินคุยกับคุณอ้นตั้งแต่แรกแล้ว
อนินก็ตกใจหมด กลัวว่าคุณปิ่นจะเข้าใจผิด
ดีนะคะที่หญิงเห็นอนินคุยกับคุณอ้นตั้งแต่แรก ถ้าหญิงเข้ามาทีหลังแล้วเห็นว่านินจับมือกับคุณอ้นเพียงเท่านั้น หญิงคงหึงจนลมจับเป็นแน่
คุณปิ่นห่วงหรือ เนื่อง
เจ้าแม่ให้นำชุดพื้นเมืองมาให้เจ้าน้องกับคุณหญิงปิ่นเจ้า
ชุดพื้นเมืองเหรอคะ
เจ้า เจ้าแม่อยากให้อาคันตุกะจากพระนครสวมใส่ชุดพื้นเมือง เข้าร่วมงานเลี้ยงขันโตกในค่ำคืนนี้เจ้า เลยทรงตระเตรียมชุดไว้ให้แขกทุกคน
งามเหลือเกินค่ะ
เช่นนั้นเจอกันในงานคืนนี้นะเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ยื่นมือมาสิคะอนิน สวมเครื่องรางของหญิงไว้เสีย แล้วหญิงจะหาแหวนที่คู่ควรกับอนามิกาข้างซ้ายของอนินมาให้นะคะ
The Loyal Pin Merchandise มีจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ ไลน์ at The Loyal Pin
The Royal Pin Final Episode จำหน่ายบัตรวันที่ สอง พฤศจิกายนนี้ ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม